สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาทานข้าวเย็นที่เซอร์เฮนรี่นะคะ ทุกวันพุธ เราก็จะออกมา ทานข้าวนอกบ้าน ก็สามีมารีแหละ เจ๊ยบอยากจะแชร์ประสบการณ์เรื่องโรคซึมเศร้า เพื่อว่าจะเป็น guideline หรือว่า เป็น อุทาหรณ์สอนใจแล้วก็เป็น คือ มันไม่เกิดขึ้นกับตัว เราเราไม่รู้ แต่ว่าสามีเขาเป็นโรคซึมเศร้าอยู่ เจ๊ยบก็เลยจะแชร์ว่าการดูแลผู้ป่วย โรคซึมเศร้าเนี่ย ถ้าเราอยู่ร่วมกับเขาเราต้องทำยังไงมั่ง แล้วก็ เราต้องดูแล ตัวเราด้วย เพราะว่าเราจะพลอยเป็นด้วย ปัญหาคุณสามีก็คือ เจ๊ยบอาจจะเล่าในคลิปถัดๆไปไว้ให้คนดู เยอะช่องกว่านี้ว่าเกิดอะไรขึ้นเขาถึงเป็นซึมเศร้า สามีรักษาซึมเศร้ามาเป็นเวลาเกือบ 20 ปี มันปัญหาก็คือ ยา 4-5 ตัวเนี่ยที่คุณหมอสั่งให้ทานเนี่ย บางตัวมันก็จะไปทำลายกระเพาะ ซึ่งกัดกระเพาะบางทีทำให้กระเพาะบาง อย่างเงี้ยค่ะ แบบว่า ทำให้เครียด มึน กินแล้วมึน กินแล้วเมาอย่างเงี้ย หลายตัว เจ๊ยบก็ไม่รู้ว่าตัวไหนมั่ง การปฏิบัติตัวก็คือ เมื่อเราอยู่กับเขาเราก็จะไม่พูด อะไรที่
How is it?
Very good Very good เราก็จะไม่พูดอะไรที่มันแสลงใจเขา หรือว่าเรื่องราวในอดีตที่ทำให้เขาเป็น กระทบจิตใจอะ พูดง่ายๆคือไม่พูดเรื่องราวเก่าๆที่ไปกระทบจิตใจเขา แล้วก็ ต้องเรียนรู้ว่าเขาเป็นคนยังไง เขาเรียกว่าทำตามเขาที่เขาต้องการ เราต้องเป็นคนที่จิตใจอ่อนโยน แล้วก็ อ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอนะคะ ก็คือจะต้องซึมซับแล้วก็ support เขาได้ทุกกรณี เพราะว่ายาบางตัวเนี่ยสามีไม่กิน เขาบอกว่าเขาเมาแล้วก็ มีปัญหาเรื่องกับกระเพาะอาหารบางครั้งก็มีเลือดในกระเพาะอาหารออกมาด้วยทำให้ได้ต้องไปส่องกล้อง เขาก็เลย ถอนยาบางตัว การรักษาก็คือคนที่เขาไว้ใจที่สุดนั่นแหละก็คือ พยาบาลที่จะมาดูแลใช่ไหมคะแต่บ้านเราเมืองไทยอาจจะไม่มีแบบนี้แต่ว่าที่นี่พยาบาลคุณหมอจะมาดูแลถึงที่บ้านเลยจะมาให้คำปรึกษา แล้วก็ว่าเออวันนี้คุณเป็นยังไงคุณ down ไหมกินข้าวอร่อยไหมคือ friendly มากพยาบาลจะแบบ support อะ
Here you are. So there's the one singer for you
อือฮึ
and the Virgin Colada as well. How is everything with the food so far? Is it all okay?
Everything is fine, thank you.
Yeah? Lovely, perfect. That comes to £9.90 then, please.
แล้ว ตัวเราเองเนี่ยจะต้อง เป็นที่พึ่งพิงทางใจให้ได้แล้วก็ค่อยๆให้เขา
There you are.
ถอดยาออกไปจากตัวนี่คือการรักษาสามีใช้จิตวิทยาบำบัด
Would you like your receipt?
ถ้าหมอมาที่บ้านพยาบาลมาที่บ้านเนี่ยเขาจะแยก เจี๊ยบกับสามีออกไปแยกเราออกไปว่าสัมภาษณ์ทีละคนอย่างเงี้ย
Lovely, thank you so much.
แล้วเราก็ จะต้องเป็นคนที่คอย support เขาทุกเรื่องไม่ว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆ เขาชอบอะไรเราก็ต้องดูแลอย่างสามีนี่ใช่ไหมคะเขาจะเป็นคนชอบที่ค่อนข้างจะซีเรียสเรื่องผมเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเราก็ดูแลเอาใจใส่เขาเรื่องผมให้ความใกล้ชิดเนี่ยผมไม่ดีอะไรทำให้เขาหวีให้ทำอะไรให้อย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนเราเป็น พยาบาลที่คอยดูแลเขาอะค่ะแล้วก็เรื่องราวในอดีตที่มันทำให้เขาทำร้ายจิตใจเขาเราก็พยายามหลีกเลี่ยงแล้วพยายามที่จะต้อง ไม่สร้างความกดดัน ให้เขาดื่มสุราหรือว่าดื่มของมึนเมาอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้คุณพยาบาลก็จะแนะนำว่าแล้วก็ทางที่ดีอีกช่องทางหนึ่งนะคะก็คือต้องพาออกไปข้างนอกทุกอาทิตย์หรือว่าหากิจกรรมที่เราทำ ร่วมกันได้ดูหนังฟังเพลง ออกไปนอกบ้านออกไปเดินเล่นออกไปทานข้าวออกไปชอปปิง ใช้กิจกรรมพบปะเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนฝูงก็ต้องเป็นเพื่อนฝูงที่ไม่ทำร้ายจิตใจไม่ทำพูดจาที่ดูถูกหรือว่า ทำให้เขามี sensitive หรือว่าความกดดันหรือแรงกดดันจากคำพูดอย่างเงี้ยอย่าง เพื่อนคุณทำงานระดับนี้รวยระดับนี้ ก็จะต้องไม่ถามว่าเขาเงินเดือนเท่าไรอะไรอย่างเงี้ยไม่ถามว่า คุณเงินเดือนเท่าไรอะไรอย่างเงี้ยมีบ้านกี่คัน บ้านกี่หลังรถกี่คันอะไรอย่างเงี้ยฝรั่งเขาจะไม่ถามกันเรื่องอย่างงี้เขาจะแบบเพราะว่าเขาเชื่อว่า คนที่เขายังไม่มีเขาจะกดดันแล้วเขาก็จะ เขาเรียกว่า upset เขาจะเศร้าว่าทำไมฉันไม่มีเหมือนเขาอะไรอย่างเงี้ย มันมีนะคะกรณีอย่างงี้เพราะว่าจะอยู่ อังกฤษมาปีหนึ่ง เจี๊ยบก็รู้จักพยาบาล หลายท่านที่มาดูแลสามี แล้วเขาก็พูดให้เราฟังว่าคุณเป็นภรรยา ก็ภรรยาก็คือคนที่ใกล้ชิดที่สุดใช่ไหมคะ นอนด้วยไปไหนมาไหนด้วยกินข้าวด้วยกันใกล้ชิดที่สุดแล้วฉะนั้นเราก็ต้องเรียนรู้ที่จะรักษาเขาให้เขาถอนยาไปเรื่อยๆยาตัวไหนที่มันไปกดทับเขาเราก็ค่อยๆถอน เอาตัวเรานี่แหละค่ะเป็นยานี่คุณหมอแนะนำนะคะหมอจิตแพทย์แนะนำเรานี่แหละเป็นตัวยาที่มโหสถเลยที่จะ ช่วย support เขาทำให้เขา ดีวันดีคืนอันเนี้ยแฟนเจี๊ยบเนี่ย พอเรากลับมาอยู่ด้วยกันใช่ไหมคะ ปีแรกที่เราติดต่อกันก็คือกลับมา คบกันอีกครั้งก็ปี17หลังจากนั้นปี18ก็มาเยี่ยมเขา เขาก็ตื่นจากภวังค์กระตือรือร้น ลุกขึ้นมาหางานทำก็เนี่ยเริ่มดีขึ้นจากเมื่อก่อนเนี่ย ผอมมั่งอ้วนมั่งแล้วแต่สภาพจิตใจที่เขาเป็นอยู่ แต่ทุกวันนี้เขาก็ดูแลตัวเองขึ้นโดยที่เราเป็นคน support ไม่ทำร้ายเขาซ้ำๆโรคซึมเศร้าเกิดจากการผิดหวังซ้ำๆซากๆนะคะแล้วก็การทำอะไรไม่สมหวัง หรือการ โดนทำร้ายจิตใจอย่างรุนแรง อย่างเช่นการไม่หรือไม่ก็การประเภท ไม่มีเงินอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเป็นโรคซึมเศร้าได้แต่ทางออกค่ะของเราก็คือหางานทำ ช่วยผ่อนคลายพบเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ยทำกิจกรรมออกกำลังกาย เดินเล่นอะไรหลายๆอย่างพบเพื่อนที่มี ด้านทัศนคติทางบวกอะไม่พบเพื่อนทัศนคติทางลบนะคะ เพื่อนสามี พยาบาลที่มาดูแลสามีที่บ้านน่ะ มีแต่คนที่ทัศนคติดีมากเลย เขาจะให้เกียรติเรา ทุกอย่าง ทำให้เจี๊ยบอบอุ่นมาก แนะนำแต่สิ่งดีๆ อย่าง ส่วนมากก็จะเป็นคนผิวสีอย่างเงี้ยเยอะที่มาเป็นพยาบาลหรือว่าเป็นคุณหมอ บางคนบางท่านก็มาจากนอร์เวย์คุณหมอมาจากนอร์เวย์บางท่านก็มาจากอินเดียบางท่านก็ มาจากSouth Af อย่างเงี้ยค่ะเราก็ได้เจอได้คุยกับคุณหมอหลายท่าน แล้วก็ได้เรียนรู้เรื่องการดูแลคนผู้ ป่วยโรคซึมเศร้าว่ามันอันตรายตรงไหนเพราะว่าแฟนเจี๊ยบเนี่ยถึงขั้นฆ่าตัวตายเกือบเสียชีวิตถ้าเพื่อนอีกคนช่วยเหลือไม่ทันประมาณเนี้ยค่ะ มันทำให้เรารู้สึก กลัว แล้วพยาบาลก็จะถามเราว่า "แฟนคุณมีพฤติกรรมทำร้ายคุณไหม?" อะไรอย่างเงี้ย มีพฤติกรรมพูดจาถากถางไหม เขาก็จะมีนะคะ เพราะว่าเราเป็นคนทำร้ายเขาเป็นอย่างดีใช่ไหมคะ เขาจะมีช่วงที่เขาดื่ม แล้วเขาก็จะวีนเรา แต่เราก็เข้าใจแหละว่าเขาไม่ใช่คนปกติ เขามีโรคซึมเศร้าอยู่ ก็ทำให้เราเข้าใจ เมื่อก่อนเนี่ยมาใหม่ๆก็จะกังวลกลัวทุกอย่างเวลาเขาแบบอารมณ์ไม่ดีอย่างเงี้ย เราก็กลัวเพราะเราไม่เคยเจอไง เราไม่เคยอยู่ด้วยกันแบบนี้จริงๆ แต่พอเรามาอยู่ด้วยจริงๆแล้ว เราก็ปรับตัวได้ อร่อยนะคะ แกงเคอรี่ อินเดียเคอรี่ right darling? อร่อยนะคะ กลิ่นไม่แรงจัด เขาทำแบบให้กับถูกลิ้นคนอังกฤษ เพราะอินเดียเขาเป็นโคโลนีของอังกฤษอยู่แล้ว นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง คือสามีเนี่ยผ่านการฆ่าตัวตายแล้วค่อยคืนมา ทำให้มีอะไรหลายอย่างที่เขาต้องแก้ไขดูแลตัวเองหลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลมาแล้ว เดี๋ยวจะเล่าคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน